สวัสดีครับจับจุดเทรดวันนี้จะมาทำ tool ในการวิเคราะห์ MT ห้า ให้ง่ายเหมือนเหมือนอย่างที่เราใช้ใน TradingView ยกตัวอย่างเช่น TradingView คุณดูอย่างเช่น TradingView ใช่ป่ะสมมติว่าเราสร้าง Object อย่างเช่นตัวนี้เราสร้าง Object อย่างนี้คือข้อดีของอย่าง TradingView คือมีคือจัดการ Object ง่ายแบบนี้เราอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างนี้เขาเรียกว่าจัดการ Object ใช่ป่ะจัดการ Object คือนอกจากนั้นเรายังมีตัวนี้เขาเรียกว่า template template นะครับ ดังนั้น template ตัวนี้ template ตัวนี้มันมันมันช่วยให้เราเราประหยัดเวลาจัดการ Object ได้เร็วนะครับ ดังนั้นมาดูอย่างเราทำยังไงใน MT ห้า นะครับ คือปัญหาอย่างอื่นของ MT ห้า ไม่ไม่ได้support การจัดการ Object โดยเฉพาะเรื่อง template ขนาดนั้นยกอย่างเช่น สมมุติว่าเราสร้างตัวนี้เบื้องต้นในในการจัดการ Object คือ หนึ่ง เราเคาะขวามือมือขึ้นมาก็จะมี property มีตรงนี้ให้เราเซตนี่คือพารามิเตอร์ต่างๆใช่ป่ะมีสไตล์มีสไตล์แล้วก็มีมีสไตล์มีรูปแบบ แล้วก็มีสี มีสไตล์แล้วก็มีความกว้างกว้างแล้วก็มีนี่คือตัวแปรต่างพารามิเตอร์ต่างนี่คือจัดการ Object นะครับตัวอย่างเช่น อย่างเช่นตัวนี้เราเนี่ยคุณเห็นไหมว่าหรือถ้าคุณคัดลอกคุณต้องกด Control เห็นว่ากด Control กด Control อย่างเงี้ยหรือถ้าคุณต้องการขยับให้ง่ายนี่คือขยับขยับตรงนี้ หรือขยับตรงนี้ หรือไม่งั้นคุณก็กด Alternate ไว้ Alternate ไว้แล้วก็คลิกแล้วกด Alternate ไว้มันก็จะขยับปะขยับ Object ที่คุณเลือกไว้พร้อมกันหรือตัวเดียวกันก็ได้แล้วแต่นั่นก็คือความง่ายนะครับ นั่นคือความง่าย แต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือคือการคัดลอก Object ไม่ได้คัดลอกได้มากอย่างใน TradingView ได้คัดลอกแค่สีสไตล์แล้วก็ความกว้างใช่ไหมแล้วก็ตำแหน่ง x y คือ price and price นั้นก็ตาม price price and time ก็ตามสัดส่วนของที่อ้างอิงอยู่แล้ว คือหลักก็จะมีสีมีสไตล์แล้วก็มีความกว้างใช่ปะหรืออย่างตัวนี้มันกันอย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างสี่เหลี่ยมเหมือนกัน rectangle ใช่ปะผมยกอย่าง rectangle เงี้ย rectangle เราคัดลอกเงี้ยปะคือปัญหาคืออย่าง template ใน tool ตัวนี้ tool ที่ผมใช้ในการวิเคราะห์ผมก็จะเขียนขึ้นมา อย่าง tool ผมสมมุติว่าผมติ๊กตัวนี้ผมต้องการสร้าง external range liquidity ใช่ปะผมติ๊กตัวนี้ ติ๊กตัวนี้เห็นป่ะติ๊กตัวนี้มันจะบอกว่ามี trend line แล้วก็ rectangle drawing template ที่ concept คล้าย trading view มันขึ้นมาเวลาคุณคลิก มันจะมีตัวเลือกอย่างเช่นตัวนี้ผมใช้วิธีการจัดการ Object นำเสนอ Object แบบเชิงหลักการของ ไอ ซี ที Object อย่างเงี้ย external range liquidity internal range liquidity อันนี้ buy side sell side liquidity market structure shift change in structure อันนี้ ซี ไอ เอส ดี change in state of delivery แล้วก็ เอส อาร์ โอ บี อย่างนี้เป็นต้น เวลาเราขยับเมาส์ไปมันก็จะมีข้อความขึ้นมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นมีขยับข้อความขึ้นมา ผมตัวอย่างเช่นตัวนี้ ผมต้องการ mark เป็น E R L External Liquidity ป่ะ หรือผมสร้างตัวใหม่ก็ได้ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ผมต้องการเป็น X L หรือผมต้องการเปลี่ยนมาเป็น E R L หรือผมต้องการเปลี่ยน S D คุณเห็นไหม นี่คือคุณเปลี่ยนในนี้สองคือการคัดลอก สมมติว่าผมต้องการคัดลอกตัวนี้ อย่างคัดลอกตัวนี้เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างคือถ้าเราคัดลอก Object ใช่ป่ะ เราก็จะได้สี สไตล์แล้วก็ ความกว้างใช่ป่ะ แต่ตัวเนี้ยคือตัวเนี้ย tool ตัวเนี้ยหนึ่งเราเราสามารถแยกประเภท Object อย่างเช่น Object ตัวเนี้ย เราสร้างเพื่อที่จะจุดประสงค์ในการใช้อ้างอิงเป็น E R L หรือ External Range Liquidity ใช่ป่ะ แล้วก็สร้างจาก Day วันคือหมายความว่า ตัวเนี้ยเราสร้างจากชาร์ต Day วันดังนั้น คุณจะเห็นว่ามันมีข้อมูลอื่นมากกว่าสีความกว้างและสไตล์นั่นคือช่วงเวลาเวลาที่เราสร้าง แล้วก็อย่างหนึ่งเวลาตัวเนี้ยมันก็จะตีเป็นเส้นตรงนะป่ะมันก็จะตีเป็นเส้นตรงอิงราคาเดียวกันนะป่ะอิงราคาเดียวกัน ดังนั้นถ้าผมคัดลอกตัวนี้ป่ะผมก็ลอกตัวนี้ผมกดตัวนี้แล้วกด control กด control ผมคัดลอกมาใส่ตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะคัดลอกกันหมดนะป่ะแต่ตัวนี้ก็เป็นนะ ผมคัดลอกมาใส่ตัวนี้ ดังนั้นการคัดลอกตัวนี้หนึ่งเรา มันคัดลอก template เองอัตโนมัติด้วย ดังนั้นมันก็จะก๊อปมาหมด สมมุติว่าตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น ผมเปลี่ยนเป็น ตัวนี้สมมติว่า S S L นั่นแบบ S S L คือ Sell Side Liquidity อ่ะ สมมติว่าผม mark ตัวนี้เป็น S S L Sell Side Liquidity ผม mark ตัวบน ผม mark เป็นตัวบน ตัวนี้ผม mark เป็น Buy Side Liquidity และสองคุณเห็นไหมอย่างตัวเดิมเนี่ย ตัวนี้มันอยู่ด้านล่าง Swing Low หรืออราคาปิดต่ำ low ใช่ปะตัวนี้ถือว่าเป็น Sell Side Liquidity ราคาราคาเกินมันใช่ปะราคา take liquidity สมมุติว่าถ้าราคาไม่ take อ่ะสมมติว่าราคาไม่ take คุณเห็นไหมราคา ในราคาไม่ take มันก็จะมันก็จะไม่เกิน มันก็จะไม่เกิน แล้วก็จะดังนั้นมันมีความฉลาดหรือมันรู้ว่ามันเป็น sell side อย่างเงี้ย อิง low ก็เป็น sell side อิง high ก็เป็น buy side liquidity แล้วมันรู้ว่า มันรู้ว่าราคา liquidity take หรือเปล่าหรือไม่ take นะนี่นี่นี่คือการคัดลอก object แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆเข้ามา อย่างเช่น ผมยกอย่างเช่นตัวอื่น ผมยกอย่างเช่นตัวอื่นมาผมยกอย่างอย่างเช่น ผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น market structure shift อย่างเช่นตัวนี้ สมมุติว่า ผมเห็นเป็นตัวนี้ market structure ผม mark ตัวนี้ป่ะถ้าผมขี้เกียจสร้าง object ผม คัดลอกตัวนี้มา ผมคัดลอกตัวนี้มา คัดลอกตัวนี้มา ผมอิงตัวนี้เป็น swing external range นะป่ะแล้วผมขี้เกียจ ผมก็อิง Object ตัวนี้เป็น ดังนั้นคือการจัดการ Object ในการวิเคราะห์ผมก็จะเร็วกว่า สมมติว่าตัวนี้ผมมองเป็น เอส อาร์ สมมติว่าตัวนี้ผมมองเป็น Order Block อ่ะสมมติว่า ตัวนี้ผมมองเป็น Order Block เพราะว่า อ่ะผมมองเป็น Order Block ผม mark เป็น Order Block โอ บี mark ไปเอาโทษตัวนี้ต้องตัวนี้ผม mark ตัวนี้เป็น โอ บี ตัวนี้เป็น โอ บี ป่ะราคาลงมาแล้วขึ้น ผมมองเป็นนี้เป็น โอ บี ตัวนี้ผมเป็น buy side อ่า เอส อาร์ ก็ได้ผม mark เป็น เอส อาร์ ใช่ป่ะ ดังนั้นคือนี่คือความความง่ายในการจัดการ Object ระหว่างชั้น คือข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาเรา เวลาเราใช้ต่าง time frame ป่ะ เวลาเราใช้ต่าง time frame เนี้ย มันก็จะทำให้ท่านจัดการได้เร็วยกอย่างเช่น คุณคลิกตัวนี้ อ่ะมันก็จะสร้างตรงนี้คุณคลิกตัวนี้ คลิกตัวนี้ สมมุติว่าถ้าเราติ๊กตัวนี้ เรารู้แล้วว่ามันลบไป เราไม่ต้องการโชว์ เราติ๊กตัวนี้ ปิด มันก็จะไม่โชว์ป่ะ มันก็จะไม่โชว์ แต่ถ้าเราต้องการอิงตัวนี้ ผมว่าผมต้องการสร้างตัวนี้ใหม่ ผมสร้างตัวนี้มา ผมสามารถคัดลอกได้เลย โดยไม่จำเป็นนั่นเลยป่ะ ดังนั้น tool ตัวนี้มันก็จะทำให้ผมเข้าถึง ได้เร็วป่ะ ผมก็ถึงได้เร็วเลย คือหมายความว่ามันก็จะช่วยผมวิเคราะห์ได้เร็ว หรือถ้าต่าง time frame หรือสมมติว่าผมอิงกับ dollar index สมมติว่าผมอิงกับ dollar index เช่น ตัวนี้เป็น dollar index อ่ะ ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น กลุ่ม ผมเปลี่ยนเป็น dollar index ผมเปลี่ยนเป็น dollar index อ่าผมสร้าง external liquidity อ่าผมสร้าง object ใหม่ ผมสร้าง object ใหม่ ผมสร้าง ตัวนี้ ตัวนี้ผมให้เป็น external liquidity มันก็จะสร้างตัวนี้ไปสมมติว่าผมสร้างตัวนี้อีกที ดังนั้น Object ที่ผมสร้างตัวนี้ มันก็จะทำให้ผมไหมปะ มันก็จะทำให้ผมวิเคราะห์ได้เร็ว ผมไม่ต้องสร้าง Object ใหม่ ถ้าผมต้องการเปลี่ยนตัวนี้ผมเป็นราคา break structure ปะผมตัวนี้เป็น Market Structure Shift ผมกดตัวนี้เป็น Market Structure Shift คุณดูตัวนี้ก็เป็น Market Structure Shift เราดูอย่างตัวนี้โดนเบรกใช่ปะ ดังนั้นตัวโดนเบรกขึ้นมาเราก็ดูเนี่ยตัวนี้เบรกลงมา มันก็จะเปิดโอกาสเราเทรด ราคา กลับมาหาตัวนี้เทรดลงมาใช่ปะนี่คือหลักการนะครับ คือนี่คือการใช้ การจัดการ Object หรือ หรือ Object Template หรือ Drawing Template สำหรับ เอ็ม ที ห้า ที่ใช้แบบ Trading View ให้จัดการ Object ง่ายนะครับ อย่าลืมกด Like กด Share และกดติดตามเพื่อรอวิดีโอใหม่ๆนะครับ